สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านอีกเช่นเคยนะครับเนาะวันนี้มาในนามช่อง
นำโชค Channel ค่ะ
อ่ะนำโชค Channel นะครับเนาะเดี๋ยวครับแป๊บนึงเปลี่ยนไมค์ก่อน
ช่วงนี้ก็คือไปหาหมอแล้วก็แทบจะไม่ได้ทำคลิปเลยค่ะ เอ่อ ไปกลืนแร่ที่โรงพยาบาลศูนย์มะเร็งกรุงเทพ
แต่ไม่ได้เป็นมะเร็งนะครับไม่ใช่มะเร็งเป็นไทรอยด์กินเลือดนะครับเนาะ
ไทรอยด์เป็นพิษ
ไทรอยด์เป็นพิษไทรอยด์เป็นพิษอ่า
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเมื่อกี้ไปวัดมาครับแม่บ้านเพิ่นไปล้วงปิงปองอ่า ไอตรง ศาลไอ้ไข่นะวัดบางฉลงนอกนะครับได้มาตัวเลขมาสามตัวเดี๋ยวผมจะมาจับแยกให้นำโชค Channel นะครับเนาะเดี๋ยวผมจับแยกให้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวครับเด้อ แต่เป็นของนำโชค Channel นะครับเนาะช่องของเพื่อนกะฝากช่องเลยนะครับเด้อนำโชค Channel นะครับเนาะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆท่านอีกเช่นเคยนะครับเนาะกะเป็น เจ้าของเดียวกันนั่นแหละครับสองคนทำนะครับเนาะเป็นสองช่องนำโชค Channel กับสอนโน Channel นะครับเนาะโอเคครับไปรับชมการจับแยกกันเลยนะครับผมไปครับ
ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
โอเค ก็มารับชมการจับแยกนะครับผลของวันก่อน ก็ นำโชค Channel ไม่ได้ลงคลิปไว้เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็เลยไม่มีผล มาให้ชมนะครับเพราะว่า ก็อย่างว่าแหละครับไม่ค่อยสบายนะเที่ยวไปเที่ยวมาระหว่างกรุงเทพกับสมุทรปราการ อ่าเพื่อนไปล่วงปิงปองนะปิงปอง ตัวเลขปิงปองนะครับวันนี้ ที่ได้มาก็จะเป็นศูนย์ หก สามมีตัวกันนะครับเลขสามกับเลข แปดตัวเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมก็จะจับแยกให้อีกเช่นเคยนะครับผม อันนี้ช่องนำโชค Channel นะครับแต่เป็นเสียงของสอนโน Channel ก็ไม่เป็นไรช่องเดียวกันนะพี่น้องเนาะ <laughs> อย่าว่ากันด้วยครับ จับแยกครับสองตัว หก สามโอ้ยทำไม เขียนไม่ค่อยโอ้ยโทษทีครับชนกล้อง หกสาม สามหก ศูนย์สาม สามศูนย์ ศูนย์หก หกศูนย์ นะ ไม่ชัดลงสีแดงไปอีก หกสาม สามหก ศูนย์สาม สามศูนย์ ศูนย์หก หกศูนย์ แป๊บหนึ่งนะครับ ตัวกันนะครับเลขหกเลขเก้าตัวเดียวกัน เลขสามเลขแปดตัวเดียวกันผมก็เลยให้ไปอย่างนี้ เอ่อ หก แปด โอ้เขียนบอกอีหลีพี่น้อง สีแดงแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ หกแปด อ่าเก้าสาม แบบนี้เนาะ แล้วก็ แปดสาม เอาสี่ตัวไหมตัวกัน แปดสาม เอ่อ ศูนย์ แปด ศูนย์แปดนี่ นะครับจะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบตัว ติ๊กให้ให้เอาตัวไหนดี ตัวไหนแม่หกสามสามหกศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์หกแปด แปดสามเก้าสามแปดศูนย์ ฮะ หกสามศูนย์สาม หกแปดแปดสามให้สี่ตัว ให้เล็กวิ่งด้วยนะแม่เนาะ วิ่งตัวไหน วิ่ง ตัวเดียวเลย นำโชคชาแนลให้ตัวเดียววิ่งสามตัวเดียวเลยนะครับทั้งสี่หน่อยนะครับนี่นะ มัดรวม มัดรวม สี่ น้อยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนเย็น เรามาลุ้นกันตอนเย็นวันที่เจ็ด นะครับเฮ้ยวันนี้วันนี้อะไรแม่วันที่เจ็ดวันที่เจ็ดเดือนแปดเดี๋ยวมาลุ้นกันตอนเย็นนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปคลิปนี้นำโชคชาแนลก็สวัสดีนะครับพร้อมกับสอนโนด้วยนะครับผม สวัสดีครับ